อย่าลืมล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ อย่าปล่อยให้ไวรัสลอยนวล ใส่หน้ากากอนามัย อยู่ห่างกันไว้ ใช้เจลล้างมือ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club อยากให้คุณใช้ชีวิตแบบใหม่เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
คุณกำลังฟัง เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club หาดใหญ่ ฟังเมื่อไหร่ก็ใช่ ทั้งไทยและสากล ผลิตรายการโดย บริษัทพีทูล่าเวิร์กช็อปจำกัด โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ หก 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 ฟังสดออนไลน์และแอบดูดีเจได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เก้าสี่ เอฟ เอ็ม คลับ ดอท เน็ต
เปิดแล้ววานิสาคลินิกเวชกรรม สาขาหาดใหญ่ ใกล้แยกสามชัย ฉลองเปิดสาขาใหม่ ทำทรีทเมนต์หน้าฟรี ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า วานิสาคลินิก เพราะคุณคือคนสำคัญ
เอ๊ะ หรือแบตรถฉันจะเสื่อม แล้วจะเปลี่ยนยังไงล่ะเนี่ย
เข้า Google หรือ Facebook แล้ว Search บ้านหม้อแบตเตอรี่ ใกล้สาขาไหน โทรสาขานั้น เข้าไปเปลี่ยนให้ฟรีถึงที่เลยครับ ผมไว้ใจร้านนี้ดีที่สุด เพราะเขาเป็นรายใหญ่สุดในภาคใต้ ราคาถูกสุดแล้ว มีครบทุกยี่ห้อ บริการเร็วทันใจ ให้คำแนะนำดี ช่างมืออาชีพเยอะ พร้อมให้บริการทั่วหาดใหญ่ หรือจะแวะไปก็มีตั้ง สี่ สาขา เยื้องโรงพยาบาลหาดใหญ่ สามชัยใกล้ซูชิแชมเปี้ยน สีภูใกล้บุรีสีภู สงขลา เยื้องโลตัส จะซื้อแบตเตอรี่ต้องชื่อบ้านหม้อ ศูนย์รวมแบตเตอรี่ที่นี่ขายถูกสุด บ้านใหม่ใกล้เมืองราคาไม่เกินเอื้อม แค่ สอง ล้านนิด ๆ ก็ซื้อบ้านสุธาทิพย์ได้ทาวน์เฮาส์ราคาเบาเบาสุธาทิพย์เขามีหลายทำเล น้ำไม่ท่วม สุธาทิพย์ควนสันติ เส้นสีภูตัดใหม่ และคึกฤทธิ์สี่เฟสสองก็แค่ สองจุดศูนย์เก้า ล้านเท่านั้น แล้วยังมีสุธาทิพย์คลองรอห้าเฟสหกแค่ สอง ล้าน สุธาทิพย์ตำรับอีสาน หนึ่งจุดแปด ล้าน สุธาทิพย์โคกเมาสองแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้าน ราคาแบบนี้หาไม่ง่ายแล้วนะครับ นัดดูบ้าน ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง เจ็ด Facebook โครงการบ้านสุธาทิพย์หาดใหญ่ บ้านดีที่คุ้มค่าในสังคมที่น่าอยู่ต้องบ้านสุธาทิพย์ซื้อเลย รู้ปะปูอะไรทำจากเนื้อปลาอ่ะงงงงงงอะดิก็ปูเบนโตะยี่ห้อทวีวงไง ปูอัดเนื้อแน่น อร่อยเต็มแท่งจากเนื้อปลาบดปรุงรส อยากจิ้มโชยุป้ายวาซาบิก็มีมาให้ในซอง จะเอาไปยำทำแซนด์วิชใส่สลัดก็เพิ่มความเด็ดทุกเมนู และใหม่ปูเบนโตะวิง มีคอลลาเจนพันมิลลิกรัมจากปลา ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่บอแรกซ์สายชาบูซุกี้ก็มีลูกชิ้นปลาใจแอนลูกชิ้นปลาหมึกเต้าหู้ปลายำสาหร่ายวากาเมะจัง แล้วยังมีปลาทิพย์ปลาม้วนไส้ชีสสำหรับทอดด้วยนะ มีขายที่เซเว่นหรือจะซื้อปลีกหรือส่งที่โรงงานบริษัทอุตสาหกรรมทวีวงศ์ควนจงทางไปนาหม่อมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หก สี่ ห้า สี่ ห้า ชวนคลับ
Upside.
ชวนคลับ
Upside.
ชวนคลับ
Up, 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 up. Upside.
ฮัลโหล และนี่คือรายการ
ช่วง Club Upside นั่นเองนะครับทุกคนนะ วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันนะครับผมกับดีเจก๊อตธีรวีและก็ดีเจตั้มอภิวัฒน์นั่นเองครับผม
ใช่เลย เป็นอะไรวันนี้ผีดิสนีย์เข้าสิงเหรอ
เป็นยูทูบเบอร์
เป็นผีดิสนีย์เข้าสิง
<laughs> เฮ้ยไม่เราต้องแบบว่ามีการเปิดรายการกันแบบว่าไม่ให้ซ้ำจำเจว่างี้
ใช่ วันนี้รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิม
ครับผม ครับ
เพราะว่า
อืม
นะครับเมื่อคืนเข้าใจว่าเป็นไข้
ครับ
ก็เลยเอาเทอร์โมมิเตอร์แหย่รักแร้แล้วก็ เอ ที เค ก็ปรากฏว่าปลอดภัย
คนคนเรา
พบพบคนวิตกแล้วหนึ่ง
ไม่คนเราก็จิตตกนะบางทีอ่ะคุณลองคิดดูว่าสองทุ่มกว่านะฮะ ส่งรูปเทอร์โมมิเตอร์มาให้ดู แล้วก็ส่งรูปแยงจมูก่มาให้แล้วแบบว่า
แย
เฮ้ย ไม่ป่วยว่ะ ไม่ติด
ปลอดภัย
แล้วก็แบบแล้วเอาตัวเองไปเสี่ยงเหรอวะ
ไม่ไม่เสี่ยงไม่อะไรแต่รู้สึกตัวรุม
เอ๊ะหรือว่าหลอกด่าว่าเฮ้ยแบบเราเราติดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ๆไม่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 เพราะว่าอ่านข่าวโอมิครอนเมื่อวานแล้วรู้สึกกังวล
<laughs> อ่ะ ก็คือจิตตกจริงแหละ
เอ
เอาจริง ๆแล้วอ่ะสำหรับ
อจิตตกจิตตก
โอไมครอนที่ที่เรานำเสนอกันไปอ่ะถามว่ามันมีโอกาสเข้าไทยไหมก็เห็นกันแล้วนะฮะรายที่สองยังไม่มานะ
ว่ามาแล้ว รายที่สองนี่วันนี้มีความคืบหน้า
เออ
อีกหนึ่งคนที่ผลเป็นบวกแล้วเดี๋ยวเราจะสรุปรวบยอดให้ฟัง
ครับอ่ะเดี๋ยวมารอฟังกันนะครับ
นะครับ
รวมไปถึงประเด็นต่างประเทศของตั้มนะฮะ โอ้โห ที่สุดของการร้องเพลงนะครับผมตรงนี้
อืม ยังไง
เปิดฟอร์มระเบิดฟอร์ม
ระเบิดฟอร์ม ระเบิดฟอร์มเกี่ยวกับการสิอ๋อส่งเสียงทรงพลัง
<laughs> เอาจริง ๆอ่ะ
เอ
มันพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายนะ
อ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับล่าสุดสคบเอาจริงแล้วนะฮะ
อ่า ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของกล่องสุ่ม
ฮะอ่ะนะครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมารอฟังนะฮะรวมไปถึงนะครับ
ใช่
ประกาศล่าสุดจากราชกิจจานุเบกษานะอันนี้
เออ
เออ มันถึงเวลาแล้ว
ใช่นะครับ
ไทยแลนด์สี่ศูนย์ไงประเทศเราอย่างเงี้ย
ใช่อะ แต่ตอนนี้นะครับ
<laughs> ครับผม
คนสวยรอสายอยู่กับเรานานแล้ว สวัสดีคุณหยิมจากโชว์รูม
ครับ
Amorini Gems สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ นี่คือธีม
สวัสดีค่ะ
คริสต์มาส
สวัสด
สบายดีนะคะ
ี สบายดีคุณหยิมพรุ่ง
เอาเอาใจหรือกายก่อนนะโทษที
เอากายกายหรือใจก่อน <laughs> ไม่เอาสิ
ทั้งกายแล้วก็ใจค่ะ
โอ้ very good
ทั้งกาย ทั้งกายและก็ใจ
สุดยอดไปเลย
ร่างกายโอเคดีติดจิตใจขอให้เออละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ครับผม อันนี้ก็เป็นเรียกประคับประคองนะ
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าเนี่ย พอวันนี้
<laughs> ครับ อืมอืม
ได้เห็นราคาของสินค้าที่คุณหยิมเอามาฝาก
อ่า
รู้สึกว่าจิตใจกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลย
จริงนะครับ เพราะบอกเลยว่าในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้นะฮะ
เออ อ่ะฮะ
จัดเต็มกับความพิเศษวันนี้เนี่ยเป็นอะไรฮะ
วันนี้ต้องบอกว่าสินค้าไม่ได้เป็นแค่แหวนหรือว่าไม่ได้เป็นแค่สร้อย
ครับ เป็นอะไรฮะ
แต่เป็นทั้งแหวนและสร้อยเลยใช่ไหมครับคุณหยิม
เฮ้ย
ใช่
ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นคอลเลกชัน Love Grow ค่ะ Love Grow
อ๋อความ
สำหรับทุกความรักกำลังเติบโตนะคะ
เลิฟโกลอ่ะ
Love Love Grow ที่แปลว่ารักกำลังเติบโต
อื
อ๋อ
ม โหยดีดีความหมายดีแล้วล่ะเออ
มันเป็นยังไงบ้างครับคอลเลกชันนี้ครับคุณหยิม
ครับผม
ก็คอลเลกชันนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์เป็นแบบทรงแหวนนะคะ เป็นแหวนแบบทรงคลาสสิกเม็ดเดียว แต่ว่าจะเป็นขนาดย่อส่วนลงมา มาทำเป็นจี้นะคะ ก็คือสามารถที่แบบว่าคุณผู้ชายมอบให้เป็นของแทนใจให้กับคนที่เรารักอะไรแบบนี้เหมือนประมาณว่าคนเนี้ยเราเล็งไว้แล้วนะ หรือว่าคนเนี้ยเรากำลังจะเริ่มแบบเติบโตไปด้วยกันนะคะ
อื
หรือว่าคนที่แบบว่า
ม
อ่าใช่ หรือว่ามีความแบบความรักที่อยู่ระยะไกล ก็คือว่าผู้หญิงต้องทำงานอีกที่นึง ผู้ชายทำงานที่นึงอะไรแบบนี้ก็สามารถมอบตัวนี้นะคะ ไว้เป็นสัญลักษณ์แทนใจเอาไว้ให้คิดถึงกันและกันได้ค่ะ
ว้าย
อ๋อเอาแบบว่าเอาแบบว่าวันนี้ขอไลน์พรุ่งนี้ก็คือซื้อให้เลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเร็วเกินไป
เอาเราไม่ต้องเขาเรียกว่ามันไม่ต้องรีบจริงเออ
อันนั้นเร็วเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะมีความหมายที่ดี
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนสีสันเป็นยังไงบ้างครับคุณหยิมสำหรับตัวจี้แล้วก็สร้อยชิ้นนี้ครับ
อ่าสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ หน้าร้านมีมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Yellow Gold White Gold นะคะ แล้วก็สี Pink Gold ค่ะ สำหรับใครที่ชอบแนวแบบว่า in trend นิดนึงก็แนะนำเป็นสีเอ่อ Pink Gold ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบสีโทนประมาณไหนก็คืออยากให้แนะนำเข้ามาลองเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะ เพราะว่าคอลเลกชันนี้ราคาน่ารักมาก แล้วก็เป็นเพชรแท้ด้วยนะคะ ไซส์ห้าตังตรงกลาง อยากจะบอกว่าคุ้มมาก ขนาดคนขายเองยังชอบเลยค่ะ คอลเลกชันนี้
อืมอ่ะเปิดราคากันหน่อยดีกว่าฮะ
อ่า เปิดราคามาหน่อยครับคุณหยิมสำหรับชิ้นนี้ครับ
ได้ค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ ราคาปกตินะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ แต่ว่าอันนี้พิเศษสุดๆเลยสำหรับคอลเลกชันนี้ก็คือราคาพิเศษจะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นเซตที่ก็คือพร้อมใส่สวยๆได้เลยค่ะ
หา
แปดพันแปด
แปดพันแปดได้ทั้งจี้แล้วก็มีเพชรแท้แล้วก็มีสร้อยด้วยเหรอคุณคุณหยิม
อันนี้คือครบเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหย
อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมว่า แปดพันแปดร้อยคือได้ทั้งเซ็ตพร้อมใส่เลย
ครับ อ่ะนะอุ้ยแปดพันแปดราคาดี
ใช่
ราคาดีมาก
อันนี้พร้อมเลยนะพี่เหมือนคุยคุยกับใครอยู่อ่ะไปซื้อเลยพรุ่งนี้
ใช่ เอ่อ ไปซื้อ
<laughs> ไปซื้อเลย
แปดพันแปด เนาะ
เออช่วงนี้มันต้องรวดเร็วนิดนึง
มีสามสีนะ คุณผู้ฟังมี
ครับ
Yellow Gold Pink Gold แล้วก็ White Gold
อ่ะฮะ
สีละหนึ่งชิ้นถูกไหมครับคุณหยิม
ใช่แล้วค่ะ มีเพียงแบบละชิ้น สีละชิ้นเท่านั้นนะคะ ถ้าใครฟังอยู่แล้วก็สนใจแนะนำว่ารีบ inbox เข้ามาจองได้เลยนะคะ เพราะว่าแบบราคาดีน่ารักแบบนี้ก็คือมีแบบละชิ้นเท่านั้น อยากให้ได้อยากให้โดนจริงๆ คอลเลกชันนี้ค่ะ
จ้า
เราเราไปเราไปกว้านซื้อได้ไหม
กว้านซื้อแล้วก็มาเก็งกำไรเพิ่มเติมเออ
ใช่
ขายเซ็ตละหมื่นพี่ว่ายังถูกเลยนะ
จริงแล้วราคา
นี่แปดพันแปดอ่ะ
ราคาเต็มหมื่นเก้านะคุณนะ
ราคาเต็มหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเหลือแปดพันแปดร้อยบาท
เออ
โทษนะฮะ ขายแบบนี้คุ้มค่าแอร์ในโชว์รูมไหมฮะ
เอาก็อยากให้เป็นของขวัญพิเศษไง
ถ้าลดราคาขนาดเนี้ย เออ
จริงๆแล้วมันเหมือนเป็น
พิเศษเป็นของขวัญให้ลูกค้าค่ะ
เออ
อันนี้ก็คือเป็นคอลเลคชัน ที่เต็มเลยอยากให้
อ่า
ครับผม
ทุกคน ที่กำลังมีความรู้สึกดีๆอะไรแบบนี้ให้กันก็คือส่งต่อความรู้สึกดีๆผ่านเครื่องประดับจาก
อืม
Amorini Gems ได้นะคะ
โอ้นี่เหมาะเลยนะคริสต์มาสที่จะถึงนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบถือฤกษ์ไงมอบให้วันคริสต์มาสไปเลยอะไรเงี้ย
อ่า ยังไง เป็นการแอบจองเป็นในๆไว้ก่อน
เออ ใช่ ฉันเอฟเธอแล้วนะ
เออนะครับ ฉันเอฟ <laughs> ทันโทษคนไม่ใช่ของสุ่ม ไว้
<laughs> เออ
เออนะฮะ
นะครับผม
นอกจากตัวสินค้าชิ้นนี้คุณหยิมโปรโมชั่นหน้าร้านหรือว่าความพิเศษของ
ครับ
voucher อันนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ มีอะไรบ้างครับ
ยังมีอยู่ค่ะสำหรับโปรโมชั่นหน้าร้านนะคะ เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนก็คือจะรับส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อคู่นะคะ ก็คือจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเป็นส่วนลดเพิ่มเติมจากเรานะคะ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจะมีทั้งหมดมี สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็โปร voucher ก็คือตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ ก็จะมี voucher ทั้งหมดมีสามใบ ก็คือจะมีอ่า ห้าหมื่น แปดหมื่น แล้วก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น ค่ะ ก็ถ้าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ voucher ก็รีบ inbox เข้ามานะคะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าออกเยอะโซเอาเยอะมากเลยค่ะ
อืม
อ
นี้
เพราะว่าเป็นความคุ้มค่าที่สุดในในรอบปีอะตั้ม
ืม และจะบอกเลยนะครับว่านี่คุณซื้อนะครับใช้ได้คุ้มยาวกันจนถึงสามสิบมกราปีหน้าเลยนะ
เออ ถูกต้องนะครับส่วนกิจกรรมที่อัดคลิปวิดีโอส่งไปเพื่อได้รับบัตร
เออ
Starbucks Card ตอนนี้เต็มแล้วหรือยังคุณหยิม
อ๋อ ตอนนี้ยังได้อยู่นะคะ เพราะว่าแบบเราเห็นกระแสตอบรับจากลูกค้าที่ดีมากๆเลย ก็เริ่มทยอยเอามาเติมเข้าแล้วค่ะ ก็คือถ้าลูกค้า Amorini Gems ฟังอยู่
อืม
รบกวนอัดคลิปความสนุกได้นะคะ ตอนนี้ก็คือเราแบบเพิ่มให้ลูกค้าแบบจุกๆเลย ถ้าใครส่งมาก็คือรับไปเลยค่ะ บัตรทานกาแฟมูลค่า สามร้อย บาทของ Starbucks นะคะ
จ้าส่งไปที่ไลน์
เฮ้ยนี่ไงพี่
แอท Amorini Gems
ก็พี่ไปสิทั้งสามร้อยเลยนะ
สามร้อย ได้
ทำอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราถามให้ทำไมต้อง Amorini Gems ครับ
เพราะว่าที่ Amorini Gems เนี่ยแนะนำเหมือนเพื่อนที่รู้ใจแล้วก็ให้คำแนะนำอย่างจริงใจตรงไปตรงมา
เออ
เอ
เออเนี่ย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 ตัวอย่างลองดูเออก็ส่งไปนะครับก็ได้รับ
อ อย่างเงี้ย เออ
voucher เป็น Starbucks อ่า Starbucks Card นะสามร้อยบาทนะครับ
ใช่เลยนะครับสำหรับชิ้นนี้ที่เราพูดถึงวันนี้นะครับย้ำว่าจี้พร้อมสร้อยแล้วก็มีเพชรประดับด้วย
อืม ครับ อือฮึ
นะครับ ปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดเหลือ แปดพันแปดร้อย บาท สามสีสีละหนึ่งชิ้นเท่านั้นหมดแล้วหมดเลย
อ่ะไปเจอกันที่โชว์รูม
เออ
Amorini Gems นะฮะเยื้องกับเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะฮะจันทร์ถึงเสาร์ครับเก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งครับศูนย์
ครับ
เจ็ด สี่ สอง สอง ห้า สาม เก้า เจ็ดและ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า สอง สาม หก สอง เก้า นะฮะ ไลน์ที่ แอท Amorini Gems นั่นเองครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหยิมมากเลยที่โฟนอินมาคุยกับเราแล้วก็ส่งมอบสินค้าราคาน่ารักที่สุด
ครับ ใช
แต่ว่าอ่ยากให้คุณติดตามเพราะว่าวันนี้แล้วเดี๋ยววันพฤหัสที่คุณหยิมจะโฟนอินมา
ครับ
วันพฤหัสก็น่ารักไม่เบาคุณ ราคาดีมากตลอดทั้งสัปดาห์นี้อยากให้ตามจริงๆ
เฮ้ย โอ
เอ้
ใบโคลเวอร์ด้วย
อ ใช่นะครับแอบ spoil ก่อน
สวยงาม
คุณหยิมวันนี้ไปแล้วนะครับ
เออ
อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมและนี่คือคุณหยิมจาก Amorini Gems สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
เห็นไหมคุณนี่คุณคุณสัมผัสได้ถึงความจริงใจมากๆเลยนะฮะใครที่อยากจะไป เป็นเจ้าของนะฮะเครื่องประดับเพชรแท้นะครับ
ครับ
อย่างโปรโมชั่นเมื่อกี้นะครับ
อืม
แปดพันแปดร้อย นะ
แปดพันแปดร้อย บาท ราคาน่ารักที่สุดเลย
อืม ก็ไปเจอกันที่ Amorini Gems ได้เลยครับ
ใช่เลยนะครับ ไลน์ของคุณ คุณนิ้ง
คุณหนิง
คุณหนิง พยายามที่จะ
<laughs> เออ
คุณหนิงบอกว่า
แล้วก็มีแฟนรายการที่เขาแบบอ่าชื่อคุณนิ้งแล้วคุณหนิง
นี่ไงคนเนี้ย
อันนี้คนนี้ตัวเคก็คือนิ้งนิ้ง
ชื่อ นิ่ง
แล้วคนนี้ก็คือหนิง
หนิง
ใช่
นะครับขอเพลง
เออ เรียกน้องเหงียนก็ได้อะ
ขอเพลง forward วัชราวดี
ครับ
ให้อจจอยผู้แสนน่ารัก
ครับ
อาเจจอย
อาจารย์
อาจารย์เหรอ
อาจารย์ไหม
อจไม่ใช่อาเจเหรอ
อาจารย์
หรืออาจจะโอโจหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยไปฟังกัน
เออ
เฮ้ยเพลงเพลงน่ารักอ่ะ
ไปฟังกัน นี่คือ forward นะครับจากวัชราวรีครับ
ครับ
มือของเธอนั้นจะอุ่นไหม ฝนเท่านั้นจะยังตกไหม มืดสว่างอากาศก็ร้อนตั้งมากมายใจดวงนี้คิดถึงเธอ เธอคงยังมีความสุขนะ ถ้าลดไปฉันพร้อมแบ่งนะ ยื่นให้เธอส่งใจของฉันที่มีค่าฝากไปให้พร้อมความห่วงใย หอบเอาความรักที่มีในใจที่เต็มด้วยความรู้สึกความคิดถึงไม่เหงามีแต่อุ่นหัวใจไปให้เธอนะคนดีได้อุ่นเอ็นข้างกายขอให้เธอเก็บเอาไว้ และต่อจากนั้นลองเอาดวงใจของเธอที่มีความสุขหมดความทุกข์และเหงามีแต่อุ่นหัวใจยื่นให้คนที่เดินเคียงได้อุ่นเอ็นข้างกายชีวิตจึงดูมีความหมาย มองในใจจะเจอรอยยิ้ม ยิ้มที่มาจากการใส่ใจ ฟ้าอากาศจะเปลี่ยนจะผันสักเท่าใด สุขของฉันไม่จืดจางหอบเอาความรักที่มี